อาชีพอะไรที่สามารถออกรถได้บ้างนะครับ ยกมา 5 อาชีพให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วกันคลิปนี้ครับไปชมกันเลย สวัสดีครับผมตุ๊กศักดานะครับเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่นี่กับสายพินรถมือ 2 สาขาสำนักงานใหญ่วังสมบูรณ์นะครับวันนี้ผมจะมาบอกอาชีพอะไรที่สามารถออกรถได้บ้างนะครับ ยกมา 5 อาชีพให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วกันคลิปนี้ครับไปชมกันเลย อาชีพที่ 1 ชาวไร่ชาวสวนนะครับเอกสารอะไรบ้างนะครับ ชาวไร่ชาวสวน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ใบที่โฉนดต่างๆนะครับโฉนดที่ดินต่างๆ ในการทำไร่ทำสวนง่ายๆแค่นั้นเอง อาชีพที่ 2 พ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าอาชีพค้าขายนี่เองนะครับก็ใช้เอกสารไม่ยากทะเบียนบ้านบัตรประชาชน บิลซื้อขายของนะครับหรือว่าหน้าร้านต่างๆง่ายๆไม่ยุ่งยาก 3นะครับหัวข้อที่ 3 พนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทต่างๆนะครับก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปสลิปเงินเดือนนะครับใบรับรองเงินเดือน statement แค่นี้เอง 4. ธุรกิจส่วนตัวเหมือนผมนี่ตอนนี้ฮะ <laughs> ธุรกิจส่วนตัวเอกสารมีไม่ยากเลยนะครับก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับใบพาณิชย์ต่างๆนะครับหรือว่าบริษัทต่างๆนะครับ ออกง่ายๆสบายๆที่นี่สายพินรถมือสอง โอ้สบายทำงานต่อแล้วครับ อาชีพที่ 5 ข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากเลยทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบข้าราชการ ใบรับหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับหรือใบรับรองเงินเดือนเข้าใจง่ายๆนะครับถ้าอยากได้รถมือสองไม่ยากเอกสารไม่ยุ่งยากต้องมาที่นี่เลยครับสายพินรถมือสองนะครับฝากไว้ด้วยเลยกันนะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามข่าวสารในเพจของสายพินรถมือสอง YouTube สายพินรถมือสองนะครับแล้วก็จะมาหาสาระดีๆ เทคนิคเล็กๆน้อยๆวิธีการซื้อรถมือสองง่ายๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตุ๊กศักดาลากันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปใหม่เดี๋ยวผมจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ